สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ wasibiw นะคะกับบิ๋วคนดีคนเดิม วันนี้ทุกคนอยู่กับเกม Goodbye Doggy เนี่ยนะกดเข้าไปเลยแล้วกัน เป็นรูปน้องหมาน่ารักเข้ามาแล้วเขาให้กดเริ่มเกมได้เลย แต่เราดูคำอธิบายบรรทัดล่างนิดนึงนะเอ๊ะ คำอธิบายแปลกๆนะ ชีวิตดีๆของคุณในฐานะสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องหยุดลงอย่างกระทันหัน คุณต้องช่วยให้สมาชิกในครอบครัวของคุณเนี่ยจัดการกับความเศร้าโศก เฮ้คุณสามารถที่จะล่องลอยจากห้องนึงไปอีกห้องนึงเพื่อสำรวจบ้านได้ เฮ้ คำอธิบายแปลกๆนะ แล้วเป็นผีหรือเปล่า แปลกๆนะ เริ่มเลยแล้วกัน อ๋อ เกมนี้เป็นเกมฟรีเล่นบนเว็บไม่เสียเงินนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ Run เริ่มเกม โอเค มาถึงฝนตกเลยเธอ ขยายหน้าจอก่อนนะ โอเค ฝนตกหนักมาก Goodbye Doggy Bye bye เจ้าหมาน้อย เอ๊ะอย่าบอกนะว่าน้องหมาตุยแล้วอ่ะ กด Z start เกม กด Z เริ่มเกม เฮ้ย มีเพลงด้วยอ่ะ เพลงน่ารักมุ้งมิ้งเชียว เป็นผีน้องหมา เราคือผีน้องหมา แล้วก็เคลื่อนที่โดยใช้ปุ่มลูกศรเหรอ อ๋อโอเค ตัว Z คือกดเห่า เฮ้ย กดตรงหลุมศพตัวเองได้ด้วยแหละ โอ้ย เริ่มต้นมาก็เศร้าเลยว่ะ เป็นน้องหมาที่ตุยแล้ว ที่หน้าหลุมศพเขียนเอาไว้ว่า เจ้า doggy เนี่ย เพื่อนขนฟูที่ดีที่สุดตลอดไป เจ้า doggy เพื่อนขนฟูที่ดีที่สุดตลอดไป โอเค ค่อยๆลอยเข้าบ้านไปชั้นหนึ่งก่อน อุ้ยห้องครัว มีคุณแม่ หรือเปล่าวะ ตรวจสอบสิ นี่คือคนผู้นี้มีภาวะขาดน้ำจากการร้องไห้ ในขณะที่กำลังอบขนมไปด้วย อะไรประมาณนั้น อบอาหารอะโอเค เขาคือใครเจ้าของเจ้านายเราแน่เลย เห่าได้ไหมเห่า เห่าไม่ได้เขาไม่ได้ยินเสียงเรา โอ้เศร้า ไปห้องถัดไปนะ เสาผิงไม่มีอะไรขึ้นไปชั้นสอง เจอมนุษย์อีกคนหนึ่งอยู่บนเตียงนอน คนผู้นี้ ตอนแรกเขาบอกว่าคนผู้นี้โยนที่ปัดฝุ่นลงบนเตียงอะไรสักอย่าง บางทีการทำความสะอาดห้องใต้หลังคาจะเป็นการช่วยเหลือเขา เหรอวะ ให้เราทำความสะอาด เราเป็นผีนะ เชโด เราบินไปบินมาทำความสะอาดได้ด้วย ห้องใต้หลังคาข้างบนมันสกปรก นี่ไงยายแมงมุมเราไปกวาด กวาดให้เขา เราเป็นผีที่มีน้ำใจจริงๆ คืออะไรอ่ะ คนคนนี้เขามีอาการท้องว่าง เกินกว่าที่จะเผชิญหน้ากับครอบครัวที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็หิวเกินกว่าที่จะขยับไปไหนได้เอา น้องเศร้า แต่ห้องใต้หลังคามีลูกบอลอะไรแดงๆสักอย่าง อุ้ย ข้ามลงมาได้ด้วย เอามาให้เด็กคนนี้ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ มันกลับไปอยู่ที่เดิม คืออะไรวะ เอ๊ ไปดูห้องถัดไปก่อน อันนี้ห้องน้ำมีอะไรขวดแชมพู ข้ามไปไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันห้องถัดไป มีคนนึงกำลังอยู่ในห้องอะไรห้องอ่านหนังสือเหรอ เมื่อพ้นจากเสียงที่รบกวนเหรอไม่แน่ใจนะ ก็จะได้ยินเสียงท้องร้องเบาๆเหมือนเสียงท้องร้องบ่นพึมพำอะไรประมาณนี้มีแต่คนหิวข้าวกันวะขึ้นไปข้างบน ข้างบนตรงนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ อ๋อนี่ไงอันนี้อาจจะไม่ใช่แชมพูหรอกอาจจะเป็นน้ำเปล่าหรือเปล่าน้ำเปล่าไปให้แม่ไง เขากำลังขาดน้ำพอดีเลยเขาหิวน้ำคุณแม่กินน้ำเรียบร้อยแล้วคุณแม่กำลังเคี้ยวขนมปัง อุ่นๆที่อยู่ในปากเหรอโดยพยายามที่จะไม่สนใจไอ้จานสกปรกที่อยู่ในอ่างล้างจาน อ๋อ ต้องช่วยคุณแม่ทำความสะอาดไหมเนี่ย อันนี้อะไรขนมปังเหรอ ขนมปังหิวก็ต้องหิวต้องให้คนหิวข้างบนก่อนเอาขนมปังไว้ให้คนข้างบนขนมปังเปล่าๆนี้มันนุ่มเกินไปเขาไม่ชอบกินเหรอต้องไปปิ้งมันก่อนอ๋อชอบกินขนมปังร้อนๆว่างั้นเถอะ ไปปิ้งก่อนเหรออันนี้คืออะไรอ่างล้างจาน อ๋อนี่ไงให้เราล้างจานให้แม่เหรอ เลียจานเป็นการล้างให้เหรอ What the อ้าวเสร็จแล้วแม่หายไปไหนล้างจานเสร็จ ไปอยู่ห้องนี้หรือเปล่านี่ไงแม่มาอ่านหนังสืออยู่นี่นี่เอง การทำงานบ้านนั้นมีความเป็นอิสระอยู่ถ้าว่าเขาก็หยิบ เกม crossword ขึ้นมาเล่นเหรอเพื่อผ่อนคลายยังไงก็ตามความยากนั้นกลับทำให้เขามีความเครียดแทนวิตกกังวลเหรอ งั้นหยิบขึ้นมาเล่นทำไมแม่ ถ้ามันเครียดหยิบขึ้นมาเล่นทำไมอ๋อให้เราช่วยทำเหรอโอเค ไม่รู้เขียนไว้ก่อน B A R K bark how B A R K bark how อ่ะเสร็จแล้วเหรอ คำตอบของคุณทำให้เขาคิดถึงเพื่อนนักเห่าที่จากไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอ่านไม่ค่อยทันนะคะตอนสุดท้ายเศร้ากว่าเดิมอีกทีนี้สถานการณ์และอารมณ์ค่อนข้างอึมครึมแต่ว่าก็เข้าใจได้แล้วก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่งเพื่อคิดบางอย่างคิดอะไรไม่รู้ แล้วปิ้งขนมปังยังไงเนี่ย ปิ้งเองได้ไหมเนี่ยปิ้งเองไม่เป็นด้วยเป็นหมา ปิ้งยังไงเอาปิ้งในเตาผิงได้ไหมปิ้งเตาผิงไม่ได้ มันเป็นสีเขียวๆอ่ะมันกินได้ยังวะเอาไปข้างบนได้ไหม ได้เรียบร้อยเมื่อกี้ปิ้งแล้วเริ่มต้นจากตู้เสื้อผ้าเขาใบหน้าเขามีความกังวลเขาต้องการให้ใครสักคนช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับเขาโอเคได้ช่วยเหลืออะไรล่ะ จะทำอะไรล่ะฮะเลือกเสื้อผ้าให้เธอเหรอ โอเค ใส่หมวกกบไหมใส่ชุดสีขาวแดงหรือชุดดำใส่หมวกกบดีกว่าน่ารัก หมวกแฟนซีน้องกบน่ารัก เขาดูร่าเริงในชุดใหม่นะโอเคเลิศ ถัดมาสิ ห้องไหน ห้องนี้ คนนี้ยังเป็นไงอยู่ตอนนี้ เหงาและท้องว่างอยู่เลย หรือว่าเขาจะอยากหิวข้าวอยู่ เขาอยากกินอะไรบางอย่างหรือเปล่าในครัวมีไหมนี่ไงขนมปัง เออเอาไปให้เขากินนะ เขาได้รับขนมปัง เขาจ้องมอง ไปยังการบ้านบนโต๊ะที่ยังทำไม่เสร็จ มีแต่แบบเหมือนโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างซับซ้อนมากมายเต็มไปหมด โอ้ อย่าบอกนะว่าให้หมาทำการบ้านให้อ่ะ หมาไม่สามารถทำการบ้านได้หรอกนะเอาดีๆ โจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยนะ คนทำไม่ได้แล้วหมาทำได้ไง นี่ไง ตอบไปสิ2 คูณ 8คือตอบ yes เหรอ ไม่ใช่ ไม่ต้องตอบ16เหรอ12 3 no 9 คูณ 6 yes อ๋อ คือตอบได้แค่นี้ไง เราเป็นหมาไง เราจะมาตอบคำนวณเลขอะไรล่ะ เราก็แค่ตอบ yes no yes หรือเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ7 บวก 11เท่ากับ yes อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าการบ้านจะเสร็จแล้ว อ้าว เสร็จได้ไงวะ งงวะเนี่ย ราคาไปคนนี้ เสร็จแล้วจ้า เขาได้รับการบ้านที่ตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว คงงงน่าดูอ่ะ เป็นฉันฉันก็งง ฮะ น้ำตาเขา ไหล เต็มเลยลูกตาเลย คิดถึงเรื่องราวของ ใครบางคนที่เต็มไปด้วยความเสียใจ บางทีอาจจะต้องเตือนเขาถึงช่วงเวลาที่ดีช่วยเขารู้สึกดีขึ้นมาได้ อ๋อ ทำไงอะ เอาไอ้นี่ไหมลูกบอลให้เขาไหมลูกบอล เขาอยากเล่นบอล เฮ้ยจริงด้วย เขาหยิบบอลเอาไว้ แล้วก็นึกถึงช่วงเวลาหน้าร้อนที่มีความสุขอะไรอย่างนี้ทำให้สีหน้าของเขาเนี่ยดูดีขึ้น น้ำตาก็ยังคงไหลรินอยู่ แต่ว่าด้วยเหตุผลที่ต่างกัน เพราะว่าคิดถึงความสุขนั่นเอง โอ้ เศร้าอ่ะ ในขณะที่คุณมองเห็นความโศกเศร้าของคนในครอบครัวคุณ แต่คุณก็รู้สึกลึกๆว่าเขาจะต้องดีขึ้นแหละ เขาน่าจะสบายดี โดยปราศจากเราที่เป็นภาระเป็นตัวภาระอย่างนั้นหรอ ตอนนี้เราน่าจะไปสู่จุดสุดท้ายที่แบบเหมือนไปสู่สุคติได้ น่าจะถึงเวลาที่เราสามารถไปสู่สุคติได้แล้ว ประมาณนี้ โอ้โห ครอบครัวเรามีความสุขแล้ว แล้วจะต้องทำยังไงอะการไปสู่สุคติเนี่ย ขึ้นไปด้านบนสวรรค์เหรอ บินขึ้นไปเลย เยโด เป็นหมาเทวดา เฮ้ เฮ้ เทวดาหมา เกมโดย Picogram บริษัท Picogram Music by อะไรวะ แกรม นั่นแหละอ่านไม่ออกเกมเลสบิทสักอย่าง อ๋อ เกมนี้ผลิตขึ้นสำหรับGlobal Game Jam 2019 น่าจะเป็นงานเกมปะ เทศกาลเกมระดับโลกในเดือน อะไรไม่รู้ปี 2019 แล้วถึงคุณยายคุณตาและน้องหมา ขอบคุณที่เล่นนะจ๊ะ กดแฟตเพื่อเริ่มเล่นใหม่ได้ เอาเป็นเทวดาน้องหมาแล้ว จบไปแล้วนะคะกับเกมน้องหมาแสนเศร้า ฉันตั้งชื่อไทยให้แล้ว เพราะว่าเราเลี้ยงหมาใช่ไหมล่ะ เราจะเข้าใจ เราไม่เคยคิดถึงในมุมที่น้องหมาตุยไปแล้วกลายเป็นวิญญาณผีน้องหมามาหาเลยนะ เพราะว่าเราคิดถึงแต่ในมุมเราเว้ย ว่าถ้าเกิดเราตุยไปก่อนน้องหมาอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นวิญญาณผีคนที่กลับมาหาน้องหมาแน่ๆเลย คิดแต่ในมุมมนุษย์ไง ไม่เคยคิดในมุมผีหมามันก็อาจจะมีเหมือนกันว่ะเกมนี้ถูกใจทาสหมาแน่นอนนะคะ อย่างดิฉัน เป็นเกมสั้นๆเล่นแป๊บเดียวก็จบ แต่ว่าทำเนื้อหาออกมาดีกินใจมากๆเลยชอบ ภาพก็น่ารักนะ ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย